สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ กับคนชื่ออุ้มนะครับ กลับมาให้แนวทางสลับคอหวยเช่นเคยครับ วันนี้จะมาให้แนวทาง หวยฮานอยนะครับ หวยฮานอย ประจำวัน อังคารนะครับที่ 26 ธันวาคมนะครับ 2566 นะครับ ฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยปกติ แล้วก็ฮานอย VIP นะครับ ใช้ได้ทั้ง 4 ฮานอยนะครับ คัดมาให้ตามสูตรเช่นเคยนะครับ ประจำวันอังคารนะครับ วันอังคาร ที่ 26 ธันวาคม 2566 นะครับ หวยให้ตามสูตรนะครับ มีหลุดมีเข้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านครับ เป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านนะครับ ก่อนจะไปที่สายวิ่งสายรูดนะครับ ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ เราคัดมาให้ตามสูตรเช่นเคยนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ วิ่งรูดนะครับ สำหรับหวยฮานอยประจำวันอังคารที่ 26 ธันวาคมนะครับ วิ่งรูดกันที่ 7 นะครับ 7 และก็ 6 นะครับสำหรับฮานอย เฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติ แล้วก็ฮานอย VIP ใช้ได้ทั้ง 4 ฮานอยนะครับ สายวิ่งสายรูด เราวิ่งรูดกันที่ 7 และก็ 6 นะครับ ส่วนคู่เจาะจับให้ที่ 07 นะครับ 67 แล้วก็ 87 นะครับ หลักที่ 6 นะครับ ให้ที่ 60 61 แล้วก็ 66 นะครับ นี่คือหวยฮานอยนะครับ ประจำวันอังคารที่ 26 ธันวาคมนะครับ 2566 นะครับ คัดมาให้ตามนี้นะครับ ใช้ได้ทั้ง 4 ฮานอยนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ แล้วก็ฮานอย VIP สายวิ่งสายรูดนะครับ ให้วิ่งรูดกันที่ 7 นะครับ และก็ 6 นะครับ ส่วนคู่เจาะก็จับไปที่ 07 67 87 60 61 66 นะครับ คัดมาให้ตามนี้นะครับ สำหรับคอหวยฮานอยนะครับ หวยให้ตามสูตรนะครับ มีหลุดมีเข้า ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านครับ เป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านนะครับ อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคอหวยฮานอยนะครับ อย่าลืมครับฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อมีโชคมีลาภมีวาสนาร่วมกันครับ โชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับ เฮงเฮงรวยรวยๆครับ สวัสดีครับ